สวัสดีครับกับผมนายคามิน Channel ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีครั้งที่ 438 ประจำวันจันทร์ที่ 23 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 นี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพะโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภารปัตตา ปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ ข้าพเจ้านายคามิน Channel ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมี ครั้งที่ 438 นี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระ sriariya maitreya ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าพร้อมที่จะทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่แห่งนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทำให้ประสบผลสำเร็จในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
อย่าเลยดีกว่านะมาริสา เธอทำอะไรฉันไม่ได้ นอกจากจะเจ็บตัวฟรีแล้ว เธอยังอาจเข้าไปอยู่ในคุกได้นะ เธอพูดเรื่องอะไร นี่ วางยาคุณอาจนเกือบตาย แค่นี้ก็เอาเธอเข้าคุกได้ ไหนหลักฐาน ยานี่อาจจะเป็นของใครก็ได้ รอแห้ง เธอคงลืมไป ว่าไม่ได้วางยาแค่คุณ